อ่านะสบายดีวันเอาเดียวเผ่าอาคาโจซาดูมาฮะโจซาดูมาโจซาดูมาโอ้คือทุกคนอ่าเผ่าอาคาสาวอาคางาดดมเฮงนะดดดดทุกคนเดี๋ยววันวิววันวิวจะพาไปหู่จักสาวอาคาอืมอันนี้ซื้ออย่างอันนี้นอนซื้อมินสามินสามิสามีสาโอ้อันนี้เดี มีเซือันนี้เดยอปูอปูอันนี้เดยมีซอมีซออันนี้เดยมีซงอืมยังเฮียนบ่ยังเฮียนบ่เฮียนโอ้อันนี้เฮียนม้อยังหม้อเจ็ดเฮียนอยู่ม้อซอเมืองลาบ่ม้อซอสส้มพม้อซอสส้มพะโอ้สนเผากินนอนอั่นบ่กินแล้วกันนอนบ่ อันนี้เดยอันนี้เดยเฮียนห้องอย่างอันนี้มหมห้าอันนี้เดยมเเจ็ดอันนี้เดย์มเจ็ดคือกันมห้าอ้อ่าอันนี้มันเฮียนอยู่ใส่เฮียนำกันมืดวะันกมดอืมอันนี้มันเผาอาคาทั้งมดวะหรือว่ามันอันนี้มันอาคาป้อมบ่อาคาอาคาเอ่อบอใครคืออันเผาอาคาก็ใครคืออัน เป็นเผ่ากบูเผ่าอันนั้นนี่อ<ง>๋ออันนี้มันแบบเขาอยากตักเองกับเขาซื้อแค่ซื้ออ๋ออ๋ออืองามเริงสุดสุดทั้งหมดนี่เมนเมนเฮ็ดเองบอเย้อ๋อ น่าเอี๊ยงน่าฮู้ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อขอบใจว่าเนอได้ภาษานูยเห no ม่อมา,มานูย์เหม่อมาอนูยเหม่อมาโอ้หนูยเหม่อมาโอ้ว่าขอบใจหลายๆเด้อ